ลมจริงๆเลย
มึงจะไปไหนอีกเนี่ย
รอตั้งนาน
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ย
อยู่น้ำว่ะคอแห้งไปหมดแล้ว
เออ เฮ้ยมึงขอข้าวเขาด้วยนะ
วิ่งมาทั้งวันทั้งคืน
เรียกดิล่ะ
โทษนะครับ
ดูครับ
มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ
เสียงคน
พอดี พอดีว่าผมเอ่อผ่านมาแถวนี้อยากจะขอน้ำดื่มสักแก้วหนึ่งได้ไหมครับขอสองแก้วก็ได้ครับ
หิวน้ำครับ
อุ้ยตายแล้วมาขอน้ำกินอีกแล้ว
เฮ้ยเงียบจังวะ
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ยเออมาขอน้ำกินเหรอจ๊ะ
ครับผม
มากันกี่คนจ๊ะ
มากันสองคนครับ
อุ้ยตายไว้ใจได้หรือเปล่า
<laughs> ไว้ใจได้สิผมเป็นคนดีครับ
แต่ว่าน้ำเสียงไม่เหมือนคนที่แล้วก็น่าจะไว้ใจได้อยู่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะ
ผมอยู่น้ำจริงๆ ไป
มีคนเหรอมึงคุยกับใครอ่ะ
เดี๋ยว ได้ยินเสียงเขาตอบรับมาเดี๋ยวเราน้ำเสร็จปุ๊บเราก็
ไม่เห็นออกมาเลยวะ
ไปหาทางเว้ย มันไม่ลงว่ะ
สรุปมึงคืนเขาไปแล้วแล้วมึงจะเอาอะไรไปยืนยันกับเขา
หาทางเดี๋ยวหาทางเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิด
ถ้ามึงไม่มีหัวไปเนี่ยหรือไม่มีอะไรไปยืนยันพ่อมึงตายนะ
เออ คุณใช่ไหมจ๊ะที่มาขอน้ำน่ะ
เออ มาแล้ว
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เอ้า พี่โพแก้ว ฉันก็คิดว่าใครนี่
อีกแล้ว
โอ้แก้วอีกแล้ว
เล่นมุกอะไรเนี่ยฮะ
อีกแล้ว
แก้วใครวะอีกแล้วไงที่เราโดนไอ้
นี่
อีกแล้วเออเอา
มันนี่
งาน
ไป
ฮะ
เข้าแล้วครับงานนี้
ไหนมาจ๊ะฉันคิดถึงพี่จะแย่ดูสิเนี่ยคิดถึงจังเลย
เฮ้อ เอาแล
นี่
้ว
พี่เป็นยังไงบ้าง
อ้า
เดี๋ยวก่อนพี่โพแก้ว
อ่ะ
จ๋า
แล้วพี่มากับใครอ่ะพี่ต้องจะไปไหนมากับไอ้เตี้ยนี่ได้ยังไง
อืม
อืมเพื่อนเนี่ย
อ่า
เอ้ยเพื่อนพี่โธ
เฮ้ยเพื่อนใหม่เด่้
ไปเที่ยวงานวัดมาแล้วไปเจอ
เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่เด้
เมื่อกี้ไอ้ไอ้แจ้ใช่ไหมไอ้แจ้ไปแจ้มันอยู่ที่วัด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปวัด
ได้
ไอ้แจ้ไหน พี่ฉันพี่ไอ้ต้องไงจำไม่ได้หรือไงที่ฟันเหยินเหยินไง
เออ ไอ้โต้งไงเล่นมุกไอ้แจ้ไอ้แจ้ไก่โต้งไก่แจ้เออ
เออเออ เฮ้ยโพแก้วมึงไปเที่ยวอีกเปล่าวะไอ้โพแก้วอ่า
อ่า ไปเพื่อนมาหา
โอ้ย
เมียเมีย
เออจัดจัดทั้งสองดอกจัดทั้งสองดอก
นี่พี่จ๋าฉันคิดถึงพี่จังเลยเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พี่ก็คิดถึงโถเอ้ยพี่
โอ้โอ้เอา
โอ้โห
ก็คิดถึง
คิดถึงน้องคิดถึง
คิดถึงพี่ดิ
โอ้โหพี่โพแก้ว อุ้ยเดี๋ยว
เออแบ่งกูบ้างดิหอย เฮ้ย
มันเป็นอย่างงี้มันเป็นรักรักรัก
แล้วทิ้งพี่ชายฉันได้ยังไงแล้วพี่โต้งอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่จะมาล่ะจ๊ะ
เขา อ่า พร ไป
อะไรนะ
ไปไหนมา ฮะ
อีพรไหนนะ
รู้ดีไง
นุดีไหน
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนมานี่หน่อยมาคุยกันสิ
ชื่อ ชื่ออะไร ว่าผู้หญิงชื่ออะไรง่ายๆอ่ะ
อีแป๊ดเปล่า
เอ้ย
ไออีแป๊ด
แป๊ดโหแป๊ดอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่ดี โอ้ไม่จำไม่ได้ไง
นุพรนุดีแป๊ดไหนเนี่ย
ชีแป๊ดป่ะไม่ใช่อีแป๊ดดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อ
เราเล่นกันไง
ไม่ใช่อีแป๊ดไม่ใช่อีแป๊ด
เออ
ขอโทษนะจ๊ะ
อ่าไม่ใช่อีแป๊ดไหม
ไม่ใช่อีแป๊ดละจ้ะ
อ๋อไม่ใช่อีแป๊ดไม่ใช่
ฉันชื่อว่าก้านตองจ้ะ
อ๋อ
อื
พี่
มการตองโถเอ้ยพี่รู้นะแต่พี่หยอก
เออ อ่
ฉันไม่
เล่นเล่น
า
ชอบเพื่อนพี่คนนี้เลยอ่ะ
อ่า
แต่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก็เลิกคบมันมันไม่ค่อยเต็มอย่าไปถือสามัน
การตอง
นี่
เออ
แล้วทำไมดูแปลกๆไปเนี่ยเอ้า แล้วทำไม
พี่
ปานพี่มาอยู่แถบซ้ายล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อพอดีว่านอนแล้วมันเลื้อยลงมาตรงเนี้ยค่ะ
ปานมันเลื้อยได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยปานไม่ใช่งูชิบหาย ปานไม่ใช่งู
พี่คิดถึงจังเลยพี่ปิ้นครับขอเลยครับ
อ่ะ
ขอ
เฮ้เฮ้เฮ้
คือคิดถึงเมียมากเลยอ่ะ
เออ โอ้โห นี่
เฮ้ย
เจ้าโพทอง
เดี๋ยวก่อน
สบโอกาสจัดเลย
แปลกๆ
เฮ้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 
ฮั่นแหละ เฮ้อเฮ้อ
ไอ้โพทองจัดหนักๆหน่อย
ไอ้นี่ท่าแปลกๆนะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
เฮ้
นะจ๊ะ
ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
เชื่อ
เชื่อ
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
จริงอ่ะ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบพลิกกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร
ปากหวาน
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ
เฮ้เฮ้เฮ้
ท่าเต้นแปลกๆเนาะ
จะการตองเต้นหน่อย
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ฉันเฝ้าบนบานทำบุญนะเพราะกลัวว่าคุณ
ท่าอะไรของมึง
จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
จริงอ่ะ สูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เล่นบาสมา
อุ้ยเล่นบาสด้วย
เออ
รักแต่คุณ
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 รักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยาก
เออ
อืมเหลือยเหลือยเหลือย
ให้คุณเห็นใคร
เผื่อกูด้วย
ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ฉันเฝ้าบนบานทำบุญน่ะเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
ทำไมจ๊ะ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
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 รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร
จวบจวบไอ้โพทองจวบ
จริงหรือเปล่า
จวบเลยจวบเลย
อุ้ยนี่พี่โพแก้ว
โพแก้วเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ฉันเจ้าเล่ห์จังเลยนะ
เข้าห้อง ไอ้โพแก้วเข้าห้อง ไอ้โพแก้วเข้าห้องไอ้โพแก้วถุงยางอยู่ที่กู
อ่า มึงกระเฮี้ยนกระหายมาจากไหนเนี่ยเพื่อน
นี่
พร้อมพร้อมพร้อม
ไอ้นี่นี่ยุไม่เข้าท่า
อืม
ทำไมกลิ่นแปลกๆ
นี่ ก้านตองใช่ไหมเราอ่ะ
ก็ก้านตองไงจ๊ะ
อ่ะ
ฉันจะบอกให้นะที่จริงแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้ชื่อโพแก้ว ฉันชื่อว่าโพทอง ผัวตัวเองจำไม่ได้เลย จำไม่ได้จำผัวตัวเองยังไม่ได้ เฮ้ยไปเว้ยคุ้มแล้วเว้ย
อีมั่ว
พี่โพแก้ว
ว่ากูเตี้ยมึงนี่อีมั่ว
พี่โพแก้วกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก้านตองยังเข้าใจว่าโพแทโพทองคือโพแก้ว